อาร์ต
ครับ
วันนี้จะมาทำอะไรเนี่ย
มารับคำท้าพี่บีมสุดสวยครับ
โอ้รับคำท้าเรื่องอะไร
ก็จริงครับ แล้วกินอาหารแมวครับ
ไหนขอดูหน่อย ของเราอะตั้นของเราละกาย เขาโอ้โหนี่มีแขกรับเชิญด้วยพี่เฟิร์สมา
โพยาครับโพยา
โอ้โหโบยเอาพร้อมไหมบอกด้วยพี่บีม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
<laughs> บอกพี่บีมจะทำแล้วบอกดิ
พี่บีมครับผมจะมาทำแล้วนะครับ
ตามคำท้า
ใช่ครับ
อ้าวเชิญครับ กรุบกรุบด้วย อาหารแมวอ้าวเชิญครับอาหารแมวอ้าวทราย
พร้อมก็ต้องไม่พร้อมครับ
โอ้โหพร้อมก็ต้องไม่พร้อมเราแล้วครับ
พร้อมพร้อมเสมอเมื่อเธอสนอง
โอ้โหพร้อมเสมอเชิญครับ กรุบกรุบอ้าวเชิญครับ
เดี๋ยวเสียชื่อ
เดี๋ยวเสียชื่อเชิญกรุบกรุบด้วยกรุบกรุบด้วย กรุบกรุบด้วยเป็นไงอร่อยไหมทำหน้าแบบอร่อยให้ดูด้วย <laughs> ไหนอาปากนี้โอ้โหยังมีคราบอยู่เลยโอ้เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยครับ
โอ้โหหน้าเหมือนอร่อยเนอะ โอ้โหเหลือนิดเดียวเองกลืนเลยกลืนให้หมดเราล่ะโอ้โหโอ้อร่อยอร่อย <laughs> โอ้ยนี่เหลืออยู่หน่อย โอเคนะ
ครับ
โอเคนะละ
หวานหมูครับบ๊ายบาย
หวานเจี๊ยบด้วยหวานเจี๊ยบหน่อย
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โอเคโอเคโอเค